อะไรหรอวะเป็นแดงแดงะนะายมากอีกอ่สบดีพี่น้องเลอนี่คลอกเ้าพลิอก้พี่น้องกินแก,ก,ก้วขามขามยา,มามแปรแก้วสองอยางแเกงกว่ะวัเ,เก้าเลยของวันนีง่ายง่ายเดี๋ยวมันมันโปตีนสิเนาะ เอาสี้าไปหน่อยนะเอาสีคว้เนาะเอาควอาเนาะขับขับขับหน่อยขับอประสานใจครับครับเอาซองเป็สีชาใส่กัน